จงเป็นสายรุ้งในก้อนเมฆของใครสักคน คำพูดที่เปรียบเปยถึงการให้กำลังใจ หรือแสงสว่างให้กับผู้อื่นในยามยาก สายรุ้งมักปรากฏขึ้นหลังฝนตก เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความสดใส และความสวยงาม เปรียบเสมือนการนำพลังบวกไปเติมเต็มให้กับผู้ที่กำลังเผชิญกับความมืดมน ความทุกข์ยาก หรือปัญหาในชีวิต ก้อนเมฆเปรียบเสมือนอุปสรรค ปัญหา หรือความทุกข์ยาก ที่ผู้คนกำลังเผชิญอยู่ ดังนั้นประโยคที่ว่า จงเป็นสายรุ้งในก้อนเมฆของใครสักคน ก็หมายถึง การที่เรายื่นมือให้ความช่วยเหลือ ให้กำลังใจ ปลอบโยน หรือสร้างรอยยิ้มให้กับผู้อื่นในยามที่พวกเขาต้องการ เปรียบเสมือนการนำความสดใส ความหวัง และพลังบวกไปเติมเต็มชีวิตของพวกเขาให้ดีขึ้น เราสามารถเป็นสายรุ้งในก้อนเมฆของผู้อื่นได้ เช่น การรับฟังปัญหาของพวกเขาด้วยความตั้งใจ การให้กำลังใจและคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ การให้ความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ การสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับพวกเขา การอยู่เคียงข้างและให้ความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย การเป็นสายรุ้งในก้อนเมฆของผู้อื่น ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เพียงแค่การใส่ใจ การรับฟัง และการอยู่เคียงข้าง ก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของพวกเขาได้อย่างมาก ลองนึกภาพดูนะครับ ว่าหากโลกของเราเต็มไปด้วยสายรุ้ง คงไม่มีใครที่ต้องเผชิญกับความมืดมน ความทุกข์ยาก หรือปัญหาอีกต่อไป ดังนั้น เราทุกคนสามารถเป็นสายรุ้งให้กับผู้อื่นได้ เพียงแค่เริ่มต้นจากการใส่ใจ รับฟัง และอยู่เคียงข้างคนที่เรารัก และคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือ